สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ มาถึงแล้วครับผม นี่ วัดมาบเตย เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิถ่ายแล้วสิลงได้บ่บุ เพราะมันมีเสียงเพลงนะครับเนาะ อันนี้ด้านหลังนะครับที่จอดรถ โอ้ กว้างใหญ่ไพศาลครับ วัดมาบเตยปลวกแดงระยองนะครับผม นี่ โอ้โห คนนะทีมงานมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ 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 ได้หยังกินครับ ได้หยังกิน <laughs> เรื่อย <laughs> ครับ กะเขาตรวจงานซุปั๊มนั่นแหละครับ เป็นพันธมิตรกับปตท. <laughs> โอ้ นี่ทีมงานเขามาหอดจอดถึงแล้วครับผม หลายๆท่านนะครับสำหรับอาจารย์ดนตรี เถอะ สูงเติบอยู่เด้อพี่น้องหอมแก้มบ่ได้เด้อครับนี่ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่แบบว่า สิมาหอมแก้มศิลปินนะครับผมต้องเอาโต๊ะมา ง่อยขึ้นนะครับนะ เอาโต๊ะมาง่อยขึ้นนะครับทุกคน พูดนะเต็มๆเลยผู้ขา เนี่ย ไปเบิ่งข้างหน้านำครับ ผมสิหาพาพี่น้องหาทางออกหาทางออกมาทันปล่อย เขาจะออกไหนวะ หลอดไปหนีวะ ได้บ่บ่ได้อีกโอ้เปียเปียเปีย ทางหลังนี่หมองอยู่หลายนะครับพี่น้องครับ ที่อยู่เยอะมาก มาทางนี้ครับ โอ้เครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไง เจอแล้ว
บ่ค่ะหนูขับรถมาวันที่เท่าไหร่วะ มื้อคืนนี่ค่ะ
ขับรถมาเองเลยติ
แม่นค่ะ เก่งบ่
เก่ง ไปกับผู้ใดเนี่ย
คนเดียว
ที่ทีมงานโอ้ น่าจะขี่น้ำก้นกันมาเนาะไอ้ายมาผู้เดียว
อ้ายก็บ่บอกหนูเข้าใจว่าหนูเข้าใจว่าอ้ายมารถตู้
ตอนแรกว่าเป็นแต่คนหลายกันเลย
เพราะว่าอ้ายเขียนว่า อันอ้ายฮอดดีอันไปรถตู้พะนะหนูก็เลยว่าเอ้าก็ใส่กับมาคนเดียวแล้วล่ะหนูก็เลยมาคนเดียวหนูนอนอยู่โดมเด้มื้อนั้น
อ๋อ อ๋อ บ่
แม่น
เมื่อคืนเนี่ยอากาศขี่คนฮอนอยู่โอ้ยจังไดก็ได้ไปที่เขาค่อยขี่เล่นไปกันเลยออกมาประมาณจัก2
เออหนูก็
ทุ่มนี่ล่ะ
แม่นหนูก็ขี่ออกมาเรื่อยๆ
มาก็มานอน น้ำแบบน้ำปั๊มน้ำหยังมาเรื่อยๆ กินข้าวกินปลาหรือยังแอดมิน
กินแล้วค่ะข้าวแต่ว่าปลายังหาไม่เจอเลยค่ะ
เออกินปลาเยอะๆนะ ไม่แต่มันอร่อยไงช่วงนี้มันหน้าฝนปลาเยอะ
แต่ว่ามื้อเช้าก็กินปลาไปแล้วค่ะ
ปลายัง
ปลาตองโก
ปลากระป๋อง ขอบคุณแอดมินครับขอบคุณแอดมินคนสวยนะครับวันนี้มาทำหน้าที่คนเดียวใช่ไหมครับ
มาเบิร์ดค่ะ
ฮะ
มาเบิร์ดแต่ว่า
โอ้ย
ผู้อื่นจะไปไส
เอา อ๋อแสดงว่ามาเบิดแล้วทุกคนแล้ว
แม่นค่ะ
แล้วนางเอกที่มากับรถ
อยู่นี่เบิร์ดเลย
ก็อยู่นี่บ่
แม่นค่ะ
เฮ้ยแต่นายเนาะบ่ลงจากรถเลยเนาะ
อันนี้สาน้อย
ที่จริงอ่ะมันอ้อมไปหลังเวทีได้เขาคือบ่ไป
น่ะรู้ได้ไปจอดในวัด
เอาไม่รู้จักแล้วว่ามันเข้าหลังเวทีได้ เอาไปเอาแม่ไปเอามาจอดนี่หลังเวทีเลยเดินบกกว้างเลยนี่ข้างหลัง
บอก
แม่อากาจอดอยู่นี่ ขี่เขามาหน้าโบสถ์
เขาทางไหน นี่หนูจอดบนนี้เลยบ่ทางออก
ขี่เขามาหน้าโบสถ์แล้วก็เลี้ยวขวาตรงเขามากับแมนเลยหลังเวทีเลย ตามนั้นไปเอามา สะดวก ครับผม นี่บริเวณหน้างานห้องกับน้องไมค์คนสวยนะครับแอดมินไมค์คนสวยของเรามารายงานให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับความกว้างนะครับของบริเวณงานบ่ต้องพูดถึงครับพี่น้องโอ้ จุคนได้เยอะเติบหนึ่งเลยนะครับผลทั้งหนากะมีของอยู่ของกินของสื่อของขายกันเต็มเลยนะครับ อย่าลืมครับมื้อแลง วัดมาบเตย นะครับปลวกแดงระยองครับ มาพอกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ สำหรับคลิปนี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ลาพี่น้องเพียงสนิทก่อนเดี๋ยวไหนพอกันคลิปหน้าครับจากเพลงสีติดลิขสิทธิ์หรือบ่ติดจังไหนจังว่ากันครับหมองหันครับสวัสดีครับ